สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาพบมาพ้อกับดอลล่าร์นะครับมื้อนี้วันที่3กุมภาพันธ์พ.ศ. 2566พี่น้องนะครับตอนนี้นะครับดอลล่าร์อยู่ที่ พระธาตุพนมนะครับจังหวัดนครพนมได้เดินทางมาครับเจ๊แดงนะครับพี่น้อง มาไหว้พระธาตุไหว้ขอพรงานประจำปีเนาะพี่น้องเนาะนะครับหลายท่านอาจจะมาแล้วนะครับหลายท่านอาจสิยังทันได้มาพี่น้องนะครับผมบรรยากาศตั้งแต่ย่างเข้ามานะครับที่ดอลลาร์ยังทันได้บันทึกคลิปเนาะพี่น้องคนหลายคักอีหลีนะครับผมพอย่างเข้ามาฮอดนี่นะครับก็เลยย่างอ้อมหม้องคนหลายมาทางคนน้อยพี่น้องนะครับฝั่งนี้เป็นทางด้านข้างนะครับ คนบ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องทางด้านหน้าคนหลายคัก ครับเจ๊แดงเพิ่นพาย่างหลบคนมาพี่น้องนะครับ แล้วก็มาฝั่งนี้ก็มี ดอกไม้ธูปเทียนนะครับผมที่เพิ่นจัดไว้เพื่อสักการะพระธาตุพนมเนาะพี่น้องเนาะ
อนุโมทนาสาธุบุญกันได้แม่เด้อ
นะครับผมโอ้สวยงามอีหลี มื้อนี้นะครับอากาศดีพี่น้อง
ผูกแขนซ้ายจับมือได้ผูกแขนขวาจับมือให้อยู่ดีมีแห้ง
ดอลลาร์เลยเอาบรรยากาศมา ฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชม
สุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อแม่เนาะมีมั่นคนยืนเด้อแม่เด้อ
นะครับผมแต่ก็สิมีตัวเลขแนวทางเด้อพี่น้อง รอจับตาเบิ่งดีๆ ได้ยินว่า เจ๊แดงนะครับเพิ่นสิ หาลอตเตอรี่
สาธุ
ชุดที่เพิ่นคุยกันกับเซียนขอนแก่นหรือพ่อเดชนะครับที่ดอลลาร์ได้ลงไป
เรียนเชิญเจริญพรเด้อคณะสัตยาญาติโยมก็ได้
คลิปก่อนหน้านี้พี่น้องคันไผยังทันได้เบิ่งยังทันได้ชมก็เข้าไปติดตามรับชมเด้อนะครับผม
ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่
ดอลลาร์ย่างมาเอาดอกไม้แล้วนะครับต่อไปก็สิเข้าไป
วิไล วิมลจันทร์เนาะ
นะครับกราบ
มาจากจังหวัดนครพนม
สักการะนะครับผมพระธาตุพนม
ร่วมบริจาคปัจจัยทำบุญวัดพระธาตุพนมจำนวนเงิน
ทางด้านในนะครับพี่น้อง นี่ครับผม
100 บาท
ครับหลังจากที่ได้ดอกไม้แล้วพี่น้องนะครับก็สิย่างเข้าไปข้างใน เพิ่นว่าต้องย่างวนก่อน3รอบนะครับผม นะครับคนหลายอีหลีพี่น้อง ครับ เดี๋ยวไปย่างวนก่อนจัก3รอบเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมแล้วก็ จั่งมาเบิ่งว่าเจ๊แดงนะครับเพิ่นสิเลือกลอตเตอรี่ตัวใดพี่น้องมื้อนี้นะครับเกาะติดเจ๊แดงเพราะว่าตัวเลขเซียนขอนแก่นนะครับหรือพ่อเดชที่ดอลลาร์ได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับเพิ่นบอกว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่น เข้ามาหลายงวดนะครับ ตามที่เพิ่นได้เว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะถ้ายังทันได้ติดตามรับชมนะครับผมเข้าไปติดตามรับชมเด้อพี่น้องนะครับตัวเลขแนวทางของพ่อเดชนะครับขอนแก่นเพิ่นโทรมาบอกเจ๊แดงช่วงที่ดอลลาร์ได้ขับรถมาธาตุพนมนี่ล่ะพี่น้องนะครับเดี๋ยวเจ๊แดงเพิ่นสิไปเลือกลอตเตอรี่ว่าซั่นนะครับผมรอติดตามรับชมเด้อพี่น้องนะครับผมตอนนี้ก็ย่างวนพระธาตุอยู่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวครบ3รอบแล้วเราก็วางดอกไม้นะครับผมแล้วก็กราบ สักการะพระธาตุพนมนะครับผม เดี๋ยวดอลลาร์สิพากราบสักการะพระธาตุพนมไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ นี่ครับผมบรรยากาศคนหลายอีหลีพี่น้องนะครับมื้อนี้ ครับอาจจะมีเสียงรบกวนแหน่เด้อพี่น้องนะครับเสียงเพลงเสียง ญาติโยมที่เพิ่นมากราบสักการะพระธาตุพนมนะครับผมมากันหลายอีหลีมื้อนี้นะครับผม ครบ3รอบแล้วพี่น้อง <laughs> นะครับ เฮาก็สิมา กราบสักการะพระธาตุพนมกันนะครับผมเพิ่นมีคำไหว้พระธาตุพนมพี่น้อง นะครับเดี๋ยวดอลลาร์สิท่องให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมฟังไปนำกันนะครับผมบ่ฮู้ว่าเพิ่นตั้งนะโมก่อนบ่นะครับจั่งใดก็ตั้งก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คำไหว้พระธาตุพนมพี่น้องนะครับผม ปุริมายะทักขิณายะปัจฉิมายะอุตตรายะ เหทิมายะ อุปริมายะทิสายะกะปะนะสิริสิ กะปะนะ ทิริสมิง ปัปพะเต มหากัสสะเปนะ ถาปิตังพุทธอุรังคทาตุงศิระสานะมามิคำไหว้ยอดพี่น้องนะครับสุวรรณราชตังละตะนังปะนีตังพุทธอุรังคะเจติยังอะหังวันทามิสัพพทา นะครับผมก็สิวางดอกไม้พี่น้องนะครับโอ้นะครับเกือบบ่รอดตัวนี้ <laughs> นะครับคาถาภาษาบาลีเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมดอลลาร์ก็ท่องจักถูกบ่ถูกพี่น้องนะครับอ่านตามตัวหนังสือนี่ล่ะนะครับจบป.6 จบป.4 นะครับผมพระธาตุพนม คนหลายอีหลีพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับผมบรรยากาศก็ครึ้มๆบ่แดดนะครับผมบ่ฮู้ว่าช่วงบ่ายสิแดดบ่เท่านั้นล่ะนะครับผม อ๋อนะครับเบิ่งบรรยากาศไปนำกันเห็นตัวเลขบ่น้อนะครับผมถ่ายขึ้นเทิงฟ้า ครับต่อไปก็สิตามเจ๊แดงไปนะครับเพราะว่าเจ๊แดงกับทีมงานได้ย่างออกไปก่อนแล้วพี่น้องนะครับเดี๋ยวดอลลาร์ก็สิย่างตามออกไปไปเบิ่งว่าเจ๊แดงสิเลือกลอตเตอรี่ตัวใดนะครับเพิ่นบอกว่าคันบ่เห็นเพิ่นนะครับให้ย่างออกไปตรงแผงลอตเตอรี่ทางที่เราเข้ามานะครับดอลลาร์ก็อยากเอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกันก่อนนะครับพี่น้องนี่ครับคนก็หลายอีหลีนะครับผมมื้อนี้ เป็นวันศุกร์นะครับผมปกตินะครับวันศุกร์นี่คนสิยังทันได้หลายพี่น้องนะครับสิหลายมื้อวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับกับช่วงแลงๆนะครับผมมื้อนี้นะครับคนหลายคักอีหลีเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเดี๋ยวย่างออกไปเบิ่งนะครับว่าเจ๊แดงเพิ่นเลือกลอตเตอรี่ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องนะครับผม ครับนี่ครับผมเจ๊แดงบอกว่าคันหาบ่เห็นนะครับอยู่เทิงธาตุพนมนะครับให้ย่างลงมาหม้อง ขายลอตเตอรี่นะครับที่เราย่างผ่านกันตอนแรกพี่น้อง นะครับผมเพิ่นกำลังเลือกลอตเตอรี่อยู่นะครับ นี่ครับกำลังจ่ายเงินอยู่ตัวนี้เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งนำกันพี่น้องนะครับว่าลอตเตอรี่ที่เจ๊แดงเลือกสิเป็นตัวใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม มาถามเจ๊แดงก่อนนะครับ รอแป๊บหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับเพราะว่าตัวเลขที่เจ๊แดงซื้อต่องวดนะครับมักสิออกทุกๆครั้งเลยนะครับคือจังงวดที่ผ่านมานะครับที่เจ๊แดงถือ92จากพ่อช่างคมนะครับเจ๊แดงก็ซื้อต่องวดเนี่ยพี่น้องนี่ครับผมลอตเตอรี่เจ๊แดงมาแล้วพี่น้องนะครับผม
นะครับ 50
ครับผม70นะครับผมกับ50อ๋อนะครับเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งก็แล้วกันพี่น้องเพื่อมักนำเจ๊แดงเนาะพี่น้องเนาะนะครับมาไหว้พระธาตุพนมกันมื้อนี้นะครับมี FC เจ๊แดงนะครับที่เป็นเซียนคำนวณตัวเลขพี่น้องเพิ่นได้โทรมาเจ๊แดงก็เลยมาเลือกลอตเตอรี่นะครับ70กับ50นะครับผมจับตาเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องช่วงต่องวดนี่แหละนะครับผมตัวเลขเจ๊แดงมักสิเข้าดีอีหลีนะครับเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งก็แล้วกันนะครับผมมักบ่มักก็จั่งตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเดี๋ยวสิไปย่างหาหมอดูไก่น้อยนะครับคันเห็นสิเอามาลงคลิปให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับคันบ่เห็นนะครับก็คงสิบ่ได้ลงเนาะพี่น้องนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลล่า ชาแนลนะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันคู่ผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ